ก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกคนอีกครั้งด้วยนะครับ วันนี้เนี่ยผมกายเนี่ยก็จะมาสปอยอนิเมะให้ทุกคนได้รับฟังกันนะครับ ซึ่งก็เป็นอนิเมะจีนนะครับที่มีชื่อเรื่องว่าฝืนลิขิตฟ้าข้าเนี่ยขอเป็นเซียน ถ้าทุกคนดูแล้วชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้กับตัวของผมเนี่ยได้ทำสปอยให้ทุกคนเนี่ยได้ดูต่อไป เอาเป็นว่าเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนี่ยทุกคนก็ฟังผมสปอยกันได้เลย
กราบสวัสดีชาวซีดัตทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ทางช่องซีดัตของพวกเราก็มีระบบสมัครสมาชิกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หากใครที่อยากจะดูสปอยล่วงหน้าก่อนใครก็สามารถสมัครที่หน้าช่องได้เลย โดยระบบสมัครสมาชิกนั้นทางเราจะลงอนิเมะถังซานเอาไว้นะฮะ ไม่รู้มีกี่ภาคแต่ก็จะทำยาวๆ จะเอาให้จบกันไปข้างหนึ่งเลย แล้วก็จะมีเรื่องชีวิตราชันเกิดใหม่ด้วยนะครับที่ทุกคนน่าจะรู้จักกันในเรื่องเทพกาชาอย่าลืมไปสมัครสมาชิกเพื่อเป็นครอบครัวเดียวกันกับพวกเราซีดัตด้วยนะครับ
ตอนที่ 45 ดูเหมือนว่าในตอนนี้ในตัวของลินเจียเนี่ยเขาก็ได้คิดนะครับที่จะกลับไปแคว้นเจ้า แต่ว่าตัวของเขาเนี่ยจะต้องเดินทางข้ามผ่านทะเลปีศาจ แต่ว่าสถานที่แห่งนี้เนี่ยก็มีความยิ่งใหญ่ ที่ผ่านมานี้เนี่ยก็ยังเกิดความโกลาหลมากมาย และดูเหมือนว่าจะต้องใช้ค่ายกลในการเคลื่อนย้ายเท่านั้น ที่จะปลอดภัยและก็รวดเร็วที่สุด แล้วตัวของเขาเนี่ยจะต้องหาจุดของค่ายกลให้ได้ และดูเหมือนว่าในตอนนี้เนี่ยเราก็จะได้เห็นคน3คน ที่ในตอนนี้เนี่ยพวกเขานำมาล่าสัตว์อสูร แล้วผู้อาวุโสเนี่ยก็ได้บอกกับพวกเขาทั้งสองคนไปว่าเขาเนี่ยเจอกับสัตว์อสูรตัวนี้เนี่ยเมื่อหลายเดือนที่แล้ว แต่ว่าพลังลมปราณเนี่ยก็ไม่สามารถจัดการกับมันได้ เลยต้องขอฝากท่านทั้งสองด้วย ซึ่งคนที่เป็นผู้หญิงเนี่ยก็ได้หันมาบอกนะครับว่ามันก็แหงอยู่แล้ว ระดับของเจ้าเนี่ยมันก็อยู่แค่ขั้นแกนลมปราณระดับกลาง จะไปสามารถต่อกรอะไรกับแกนลมปราณระดับปลายอย่างพวกเราได้เรียกได้ว่าพวกอวดเก่งอย่างนี้เนี่ยผมเคยเห็นมาเยอะแล้วนะครับไปไม่สวยสักราย แต่ว่าผู้อาวุโสเนี่ยเขาก็ได้บอกไปนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาอยู่ขั้นวิญญาณแรกกำเนิดนะ เรียกได้ว่าเหลี่ยมเตอะเลย และก็บอกไปว่าถ้าไม่ใช่เพราะว่าพิษของพวกเจ้าเนี่ยข้าจะพามาทำไม ก็กลับนึกตัวของพระเอกว่าน้องหวัง หลังจากที่ตัวของข้าเนี่ยกลืนวิญญาณเซียนขั้นแรกกำเนิดไป และตัวของข้าเนี่ยก็สามารถเลื่อนระดับได้สำเร็จ ตัวของข้าเนี่ยไม่รู้ว่าเจ้าเนี่ยทำสำเร็จหรือไม่ แต่ถ้าหากไม่สำเร็จแล้วล่ะก็พี่ชิวคนนี้เนี่ยขอยินดีต้อนรับแล้วไอ้สองคนเนี่ยที่มันกำลังจะไปทำการจับแมงป่อง ก็ดูเหมือนว่าพวกมันเนี่ยจะไม่สามารถทำอะไรมันได้นะครับ แล้วมันเนี่ยก็รีบวิ่งจู้เนี่ยเข้ามาโจมตีพวกเขาในทันที พวกเขาเนี่ยที่กำลังจะเสียท่า ลินเจียเนี่ยที่เขาอยู่ในตอนนี้ก็ดูเหมือนว่าตัวเองเนี่ยจะเจอกับสหายเก่า และเขาเนี่ยก็ได้ทำการส่งคลื่นวิญญาณเนี่ยทำให้ไอ้แมงป่องเนี่ยถึงกับมุดดินหนีไปเลย ไอ้ชิวเนี่ยมันก็ถึงกับคิดเลยว่าสัมผัสวิญญาณนี้เนี่ยมันอะไรกัน หรือว่าจะเป็นอสูรในขั้นตัดวิญญาณ ลินเจียนะเขาก็ได้บอกไปว่าชิวซื่อผิง ไม่เจอกันนานเลย แล้วไอ้ชิวเนี่ยมันก็ถึงกับคารวะ และก็บอกว่าคารวะท่านผู้อาวุโส หลังจากที่ลินเจียนะเขาทำการเผยร่างกายออกมา ก็ทำให้เขาเนี่ยถึงกับชี้ ลินเจียเนี่ยก็บอกไปนะครับว่าพี่ชิวเนี่ยช่างมีอารมณ์ขันซะจริงๆ แม้แต่ตัวเองเนี่ยอยู่ระดับวิญญาณแรกกำเนิด แต่ก็มาเล่นกับรุ่นน้องอย่างข้าแบบนี้ทำให้ทั้งสองคนเนี่ยรู้ได้ทันทีเลยว่า คนคนนี้เนี่ยกำลังโกหกพลังของเขา และใช้ตัวของพวกเขาเนี่ยมาทำการจัดการกับอสูรแทน และก็ได้ทำการคารวะตัวของลินเจียกันไปเลยครับว่าขอบคุณจริงๆที่ทำการเตือนพวกเขา แล้วพวกเขาทั้งสองคนเนี่ยก็รีบออกกันไปในทันที แต่ก็ดูว่าไอชิวเนี่ยมันจะไม่ยอมนะครับ และก็คิดที่จะใช้พลังในการโจมตีพวกเขาทั้งคู่ แต่ว่าลินเจียนะเขาก็ได้ใช้สายฟ้าบนหน้าผาเนี่ยทำการทำลายพลังนั้นทิ้งไป แล้วก็ได้บอกกับมันไปว่าดูเหมือนว่าเด็กสองคนนั้นดูเหมือนว่าพวกเขาเนี่ยจะมาจากสำนักตำหนักพิเศษสำนักนั้นเนี่ยคอยปกป้องและก็บอกตัวของชิวเนี่ยควรจะระวังเอาไว้ดีกว่าแต่ว่าไอชิวเนี่ยมันก็คิดเลยครับว่าพวกนั้นเนี่ยเป็นลูกศิษย์ของสำนักนั้นก็จริงและถ้าปล่อยให้มันหนีรอดไปได้แบบนี้เกรงว่าตัวของมันเนี่ยจะอยู่ที่ทะเลปีศาจนี้ไม่ได้แน่ๆเรียกได้ว่าโดนลุมตืบแน่นอนแต่ว่าหลินเจียเนี่ยก็บอกกับไอชิวไปว่าถ้าขั้นแค่ระดับแกนลมปราณระดับปลายถ้าตัวของพี่ชิวเนี่ยรีบตามไปในตอนนี้ก็ดูน่าจะยังทันนะแต่ว่าตัวของชิวเนี่ยก็กลับคารวะและก็บอกว่าน้องหวังถ้าเจ้าเนี่ยต้องการอะไรเนี่ยเจ้าบอกข้าได้เลยนะหลินเจียนะเขาก็ได้บอกไปว่าอยากจะให้ตัวของพี่ชิวพาตัวของเขาเนี่ยไปที่เมืองที่ใกล้ที่สุดไอชิวเนี่ยมันก็ถึงกับกัดฟันนิดหน่อยนะครับและก็ได้คิดว่าตัวของเขาเนี่ยจงใจจะใช้โอกาสนี้เนี่ยให้เขาเนี่ยทำการเลือกและก็ใช้ประโยชน์จากเขาเนี่ยอยู่แล้วแต่ว่าตัวของพี่ชิวเนี่ยก็กลับนำความรู้ของพวกค่ายกลและก็เกี่ยวกับสิ่งต่างๆเนี่ยเข้าไปในหยกและก็ทำการมอบให้ซึ่งหลินเจียเนี่ยเขาก็ได้ขอบคุณไปนะครับแต่ก็ดูว่านั่นเนี่ยจึงทำให้ตัวของเขาเนี่ยสลัดหลุดจากตัวของหลินเจียได้หลินเจียเนี่ยเขาก็จึงกับบอกเลยว่าตัวของเขาเนี่ยไม่ต้องตรวจสอบสิ่งนี้ด้วยซ้ำแค่อยากจะได้สิ่งนั้นเนี่ยไปเปรียบเทียบทีนี้เนี่ยก็จะได้ดูแล้วว่านั่นเนี่ยจริงหรือเท็จแล้วพวกเขาเนี่ยก็ได้ทำการแยกทางกันหลังจากนั้นเนี่ยก็ได้ตัดไป7วันไอลีกัวเนี่ยที่มานั่งดูหลินเจียอยู่ในตอนนี้ก็ถึงกับบ่นเลยว่าสถานที่นี้เนี่ยมีพวกสัตว์อสูรอยู่มากมายเมื่อไหร่หมอนี่เนี่ยจะไปที่หอสมบัติเมืองหลักสักทีแล้วตัวของหลินเจียเนี่ยเขาก็ได้คิดว่าสถานที่นี้เนี่ยมันมีอะไรแปลกๆไม่ใช่แต่เพียงเสียงของสัตว์อสูรแต่เพียงเท่านั้นแล้วก็ได้ทำการเรียกวิญญาณวานอนเนี่ยในการไปตรวจสอบในทันทีแล้วก็มีมิติบางอย่างเนี่ยก็พยายามจะดูดตัวของวานอนไปด้วยทำให้ตัวของลินเจียเนี่ยเขาก็ได้ใช้พลังเนี่ยในการทำลายมิตินั้นไปแต่จู่ๆในหินก็กลับเปลี่ยนรูปร่างและก็กลายเป็นหน้าตาของคนซะอย่างนั้นและก็ได้ทำการส่งคลื่นพลังเนี่ยในการรบกวนตัวของลินเจีย ลินเจียเนี่ยเขาก็ได้ใช้พลังน้ำแข็งในการแช่มันเอาไว้และก็ได้คิดว่าดูเหมือนว่าจะมีอสูรในกำลังบ่มฟักและเป็นอะไรที่น่าสนใจจริงๆหลังจากนั้นในลินเจียนะเขาก็ได้ทำการใช้พลังในการทำลายก้อนหินแต่ก็กลับเป็นอสูรยุงตัวใหญ่ทำการโผล่ออกมาซะอย่างนั้นนะครับทำให้ลินเจียในตอนนี้เนี่ยก็คิดที่จะไล่ตามมันไปและก็ได้ทำการเรียกตัวของวานอนและก็ได้ทำการเรียกตัวของลีกัวในการไล่ตามมันไปด้วยลีกัวเนี่ยก็ถึงกับหัวเราะเลยนะได้ออกมาสักทีตัวของไอ้ลีกัวเนี่ยมันก็คิดที่จะไม่ทำประโยชน์อะไรเลยครับแล้วก็ได้คิดในใจว่าให้เจ้าวานอนเนี่ยเป็นคนจัดการไปเองดีกว่าถ้าเจ้าหมอนี่เนี่ยไม่ได้สั่งอะไรเราเนี่ยก็ไม่ทำอะไรทั้งนั้นแล้วก็อยากจะรู้อยู่พอดีว่าตัวของเจ้าหมอนี่เนี่ยจะจัดการกับไอ้เจ้าอสูรยุงยังไงหลังจากนั้นในพวกเขาเนี่ยก็ทำการใช้พลังในการจัดการกับเจ้าอสูรยุงแต่ว่าเจ้าอสูรยุงที่มันเนี่ยมีความเร็วมากๆแต่ว่าเจ้าอสูรยุงที่มันเนี่ยมีความเร็วมากๆก็สามารถหลบการโจมตีของพวกเขาได้ลินเจียเนี่ยที่เขาไม่มีทางเลือกเนี่ยก็ทำการสร้างเจ้ายุงอีกตัวหนึ่งในการเข้าโจมตีกับพวกมันเลยครับลินเจียเนี่ยก็ถึงกับบอกเลยว่าเจ้านายเนี่ยฉลาดจริงๆที่ใช้วิธีนี้แต่ก็ดูว่าเจ้าอสูรยุงเนี่ยมันก็จะมีความฉลาดเป็นอย่างมากและทำการเคลื่อนไหว พร้อมกับทำการโจมตียุงที่ทำการสร้างออกมาเนี่ยถึงกับตายไปเลยลินเจียเนี่ยเขาก็ถึงกับคิดว่าเจ้ายุงตัวนี้เนี่ยดูเหมือนจะมีอะไรดีอยู่และเขาเนี่ยก็ได้ทำการเอาธงออกมาพร้อมกับออร่าสีแดงในการรอบล้อมจับเจ้ายุงเอาไว้เขาเนี่ยก็ถึงกับบอกเลยว่าเจ้าเนี่ยคิดที่จะหนีข้าอย่างนั้นหรือและตัวของมันเนี่ยก็ได้ถูกจับและก็ล้มลงไปกับพื้นหลังจากที่มันเนี่ยโดนจับไปตัวของลินเจียเนี่ยเขาก็จะนำมันเนี่ยมาเป็นของตัวเองแต่ว่าขนาดของมันเนี่ยก็กลับตัวเล็กนิดเดียวเลยครับทำให้ตัวของลินเจียเนี่ยเอาแกนพลังเนี่ยออกมาให้กับมันได้กินซึ่งมันเนี่ยก็จำนวนเยอะมากเลยนะจนมันเนี่ยกลับไปตัวโตอีกรอบหนึ่งลีกัวเนี่ยก็จึงก็บอกเลยว่าเจ้านายให้มันเนี่ยมากถึงขนาดนี้เก็บเอาไว้ให้ข้าด้วยบ้างสิแต่ว่าลินเจียเนี่ยเขาก็ไม่ฟังนะครับหลังจากที่ตัวมันเนี่ยได้ขยายใหญ่ขึ้นลินเจียเนี่ยเขาก็ได้กระโดดขึ้นไปด้านบนหัวของมันและก็สั่งให้มันเนี่ยออกเดินทางซะลีกัวเนี่ยก็รีบเข้าไปอยู่ในตัวลินเจียด้วยนะและเขาเนี่ยก็ออกเดินทางกันหลังจากนั้นในภาพเนี่ยก็ได้ตัดมาที่สถานที่หนึ่งซึ่งก็ดูเหมือนว่าพวกเขาเนี่ยจะทำการแลกเปลี่ยนหรือว่าซื้อขายกันที่นี่นะเรียกได้ว่าแบบมั่งคั่งเลยทีเดียวแล้วตัวของลินเจียนะเขาก็ได้ถูกเรียกให้ขึ้นไปขายของลินเจียนะเขาก็ได้บอกว่าแก่นพลังระดับแก่นลมปราณแลกกับแผนที่เคลื่อนย้ายค่ายกลโบราณยิ่งสมบูรณ์เนี่ยยิ่งดีเลยทำให้พวกเขาในตอนนี้เนี่ยก็ถึงกับกระซิบกระซาบกันเลยครับไม่รู้ว่ามีของกันหรือเปล่าซึ่งมันก็ได้มีพ่อค้าบางคนเนี่ยได้บอกไปว่าพ่อหนุ่มแผนที่สมบูรณ์ของทะเลปีศาจเนี่ยไม่มีหรอกนะอย่างน้อยเนี่ยก็ต้องใช้หินวิญญาณคุณภาพสูงหลายพันก้อนข้าเกรงว่าเจ้าเนี่ยจะมีมันไม่พอในการแลกยิ่งทำให้ตัวของพวกเขาเนี่ยยิ่งกระซิบกระซาบกันอีกเลยครับว่า 1,000 ก้อนแบบนั้นเนี่ยใครมันจะไปหาได้กันลินเจียเนี่ยเขาก็ได้บอกไปว่าแล้วถ้าตัวของข้าเนี่ยจะให้หินวิญญาณที่มันเนี่ยมีคุณภาพสูงมากกว่านั้นแบบนี้ล่ะเป็นยังไงใครเนี่ยมีแผนที่บ้างทำให้พวกเขาเนี่ยถึงกับคุยกันเลยเลยครับพอได้ยินว่าหินระดับสูงเนี่ยมันสูญหายไปตั้งนานแล้วเขาเนี่ยมีมันจริงๆหรอแล้วหลังจากนั้นในตัวของลินเจียนะเขาก็ได้เอามันออกมาให้เขาได้ดูนะครับซึ่งมันเนี่ยก็เป็นหินวิญญาณในระดับสูงสุดเลยแต่ก็ดูเหมือนว่าจะไม่มีใครเนี่ยมีของเลยนะครับทำให้การแลกเปลี่ยนของเขาเนี่ยล้มเหลวและในจังหวะที่ตัวของลินเจียเนี่ยกำลังจะเดินไปเวลาโดยรอบเนี่ยก็กลับหยุดซะอย่างนั้นและมีผู้อาวุโสคนหนึ่งที่ตัวของเขาเนี่ยเข้ามาบอกกับตัวของลินเจียว่าสิ่งที่เจ้าต้องการเนี่ยข้านั้นมีอยู่นอกจากหินวิญญาณระดับสูงข้าเนี่ยจะมีอีกหนึ่งคำขอแต่ว่าลินเจียนะเขาก็บอกกับผู้อาวุโสไปนะครับหลังจากนั้นในผู้อาวุโสเนี่ยเขาก็ได้ทำการเอาใบหยกและก็แสดงแผนที่เนี่ยให้กับลินเจียได้ดูลินเจียนะเขาก็ถึงกับคิดเลยว่าแผนที่นี้เนี่ยไม่เพียงแค่ละเอียดแต่เพียงเท่านั้นแม้แต่ระดับความเสียหายเนี่ยก็ยังมีคำอธิบายแล้วก็ได้บอกกับผู้อาวุโสไปว่าตัวของเขานั้นเนี่ยจะขออะไรแล้วผู้อาวุโสเนี่ยก็ได้บอกกับลินเจียไปว่าขอให้เข้าร่วมกับเขาเพื่อสังหารกับใครบางคนเป็นเพียงแค่ครึ่งของระดับตัดวิญญาณแต่เพียงเท่านั้นลินเจียที่เขาได้ฟังเนี่ยก็ถึงกับบอกไปเลยว่าให้นำทางเขาซะลินเจียที่เขาได้ยินเนี่ยก็ถึงกับบอกเลยว่าให้นำทางหลังจากนั้นในพวกเขาเนี่ยก็ได้ไปยังสถานที่หนึ่งและตัวของผู้อาวุโสเนี่ยเขาก็ได้บอกไปว่าให้เจ้าเนี่ยรออยู่ตรงนี้เพราะว่าตัวของเขาเนี่ยอยู่ใกล้ๆนี่แหละเราเนี่ยจะล่อให้เขาเนี่ยออกมาแต่ว่าตัวของลินเจียเนี่ยในวินาทีนั้นตัวของเขาเนี่ยก็ได้ใช้สายฟ้านะครับในการโจมตีไป ในการโจมตีตัวของตาแก่คนนี้ ซึ่งเรียกได้ว่าแขนเขินเนี่ยไปหมดเลยทำให้มันเนี่ยถึงกับบอกได้ว่าเจ้าเนี่ยทำแบบนี้ทำไมไอ้สารเลวแต่สรุปแล้วเนี่ยตัวของตาแก่เนี่ยก็จะนำตัวของหลินเจียเนี่ยมาทำการลอบจัดการนะครับแต่ว่าตัวของหลินเจียเนี่ยเขาก็รู้ตั้งแต่แรกแล้วตั้งแต่ที่เข้าที่นี่มาแต่ว่าตัวของตาแก่เนี่ยมันก็ได้บอกไปว่าถึงแกเนี่ยจะทำแบบนี้ไปยังไงแกเนี่ยก็ไม่รอดเพราะว่าที่นี่เนี่ยอยู่ใต้พื้นที่ใต้ดินหลินเจียเนี่ยเขาก็ได้บอกให้พวกแกเนี่ยออกมาให้หมดซึ่งในตอนนี้ในตัวของหลินเจียเนี่ยก็ได้ทำการจัดการตาแก่ไปเลยครับและพวกที่จะเข้ามาโจมตีเขาด้วยการเคลื่อนไหวเพียงครั้งเดียวเนี่ยก็ทำให้พวกมันเนี่ยถึงกับสลบเหมือดไปเลยและดูเหมือนว่าในตอนนี้เนี่ยเขาก็จะทำการชิงสมบัติและก็ไปเจอกับฝักดาบฝักหนึ่งที่มันเนี่ยมีพลังโบราณอยู่ด้วยแล้วหลินเจียเนี่ยเขาเนี่ยก็ได้ลองเอาดาบในการใส่ไปในฝักดูแต่ว่าตัวของฝักเนี่ยก็ปล่อยจิตสังหารอันรุนแรงมากทำให้หลินเจียเนี่ยเขารู้ได้ทันทีเลยว่าของสิ่งนี้เนี่ยมันช่างวิเศษจริงๆและหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็ได้ทำการเก็บฝักดาบเนี่ยเข้าไปในตัวของเขาแล้วก็นำแผนที่ทั้งสองแผนมาทำการรวมกันและก็ดูเหมือนว่าเขาเนี่ยจะเจอจุดที่ค่ายกลเนี่ยอยู่แล้วและก็ดูเหมือนว่าตัวของเขาเนี่ยจะเจอกับที่อยู่ของค่ายกลเคลื่อนย้ายแล้วด้วยแล้วตัวของลินเจียนะเขาก็ได้ทำการเข้าไปในมิติเคลื่อนย้ายและได้เห็นเป็นภาพเมื่อก่อนนะครับที่ตัวของเขาเนี่ยได้อยู่ที่เมืองเจ้าและเขาเนี่ยก็ได้คิดว่าวันนี้เนี่ยข้ารอมาหลายร้อยปีแคว้นเจ้าตัวของข้าเนี่ยกลับมาแล้วแล้วก็ได้จบตอนที่ 45 ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับอนิเมะจีนที่มีชื่อเรื่องว่าฝืนลิขิตฟ้าข้าขอเป็นเซียนในตอนนี้เนี่ยก็ตอนที่ 11 แล้วนะครับทุกคนและถ้าทุกคนชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กายเนี่ยทำคลิปวิดีโอแบบนี้ให้ทุกคนได้ดูต่อไปนะครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้บ๊ายบายเอาไว้เจอกันนะครับทุกคน
กราบสวัสดีชาวซีดัตทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ทางช่องซีดัตของพวกเราก็มีระบบสมัครสมาชิกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หากใครที่อยากจะดูสปอยล่วงหน้าก่อนใครก็สามารถสมัครที่หน้าช่องได้เลย โดยระบบสมัครสมาชิกนั้นทางเราจะลงอนิเมะถังซานเอาไว้นะฮะ ไม่รู้มีกี่ภาคแต่ก็จะทำยาวๆ จะเอาให้จบกันไปข้างหนึ่งเลย แล้วก็จะมีเรื่องชีวิตราชันเกิดใหม่ด้วยนะครับที่ทุกคนน่าจะรู้จักกันในเรื่องเทพกาชาอย่าลืมไปสมัครสมาชิกเพื่อเป็นครอบครัวเดียวกันกับพวกเราซีดัตด้วยนะครับ